อาจารย์ดีแล้วเนี่ย ประเภทคำรบนี่
ไปใส่ละอ๋อนั่นน่ะไปเสียบ
นั่นไง
นะ
มันเสียบมัน
สองก้อนนี่ไง
ข้างบนข้างบนข้างบน เนื้อนี่ละเนื้อนี่ละ
อ๋อเห็นแล้ว เจ็บเจ็บเจ็บ
Help!
ว้ายโอ้ยอีกแล้ว โอ้คือหมันเถอะวะ ข่อย แต่มันน็อกตัวนึงครับน็อกตัวนึง
โอ้ย หมวกบ่มี
Help!
มีหลังว่าเขา
ล้าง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 
Thank you.
ตีนี่วะตีนี่วะล้างกันล้างกัน
Help! Marked a location.
เดี๋ยวตัวนี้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 เดี๋ยวตัว
โอ้ยิงบ่ถึก
เอาติดยังล่ะ
นี้เดี๋ยวตัวนี้
ยิงบ่ถึก ยิงบ่ถึก
โอ้
หมดที่สวย
ยาบ่ มา ถึกซะเนาะถึกซะเนาะ
Help!
ไอ้ละ
เออ
มียาก็บ่มีบัดนี้
Marked a location.
อยู่นี่เด้อ เดี๋ยวมาแล้ว
ข้างหลังข้างหลัง
โอเคครับ เดี๋ยวผมเนียนอยู่
Watch out!
กล้อง
อู้ยาบ่มี
อุ๊ย
กล้องสวัสดี
อยู่แสบ
สู่เขาสู่เขา
มามามา
อยู่ข้างหลัง เอาหน่อมาแล้วเอาหน่อมาแล้ว
ผมบ่มียาเลย
กวางทางมัน
โอเค
เดี๋ยวก่อน เบิด
เอาหมด
นั่น
โอ้ย
พญานี่พญานี่
อยู่ผีนะจานจาน
พญานี่พญานี่กันพญานี่กัน
ใส่ใส่ใส่ละใส่ละ
อยู่พี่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 
Awesome.
ลีกคนสิลีกูไม่ไป
ระเบิด
โอ้ไปใช่ล่ะ
<laughs>
ไอ้สิว่าระเบิด
สโมกสโมก นั่นละ
เฮ้ยระเบิดพูดดิ
ระเบิดหลัง
ระเบิดห้อง
ระเบิดผม
โอ้ย
Thank you.
โอเค
สอนหลังสอนหลังตายหมดเลย
อันนี้
มียาเด้อมียาเด้อ
อันนี้ศพมันเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงเด้อ
ได้ครับได้เอาเจอกระเป๋า
ขอ reset ก่อน
เอาไปซุปป่ะ
ก่อนก็ได้
ขอ reset ขอ reset ก่อน
เบิ่งศพเรานี่กองอยู่ใน
แป๊บนึงเด้อ
ใช่รถ
ต้นไม้นี่
ใช่รถเฮา โอ้โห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 
ปั๊มยาอาจารย์ปั๊มยา
จานนี่ไปเสา
เอาแล้วปะ
ศพข่อยได้นี่อยู่กองแม่นี่กับน้องฝนนี่
เอา
อืม
น้ำมันเบิดตัวนี้ประเทศไทยฮะ
เออ
เมียน เดี๋ยวอยู่ลงรถด้วยกัน
โอ้โหย
โอ
นี่
้
เนี่ย
โอ้โหเพิ่นว่าบ่ติเพิ่นเก็บกล่องเรา
ได้ของแฟงรถอ่ะ เนี่ย
เอานี่กองพูดได้เนี่ยโอ้โทษทีเด้อ เดี๋ยวคืนเดี๋ยวคืน
ค่ะๆๆเก็บเลยค่ะ
มันมีคูณ4กับคูณ3 จำได้ละจำได้ละ
หลายอยู่ค่ะอยู่นี่
แล้วก็ยาจากก่อนพูดเนี่ย
เออยังพูด อยากเก็บก่อนอยู่หั่น
เอาเลยค่ะเอาไปเลยค่ะ
บ่นึกว่าศพ
เดี๋ยวกำลังจะ
อยู่ลงรถแม่อยู่ลงรถแม่รถแม่พวกเจ้าสีเหลืองเห็นยังลงรถขวามือ
มันซั่นเด้ แซ่บ
นั่นละ
นี่บ่เฮ้อ
ลง นั่นดิ
อาจารย์มีตัวดัก
อยู่ไส
Watch out!
ว่าเราต้องไปหาเก็บของข้างหน้าแล้วลงถ้าเขาซุมเรามาอุ้ยน่าจะบ่ทัน30วิ
พ่อใหญ่รีไปอย่างเดียวพ่อใหญ่รี
มาแล้ว
ไปอย่างเดียวเลยพ่อใหญ่รีเจ้า
สวย
มาแล้วมาแล้ว
สวยค่ะ ไปบีบีไปไป
ทันบ่นี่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  ทันบ่นี่
ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไป
หันฮอดวงอ่ะท่าน
20วิ 8 17 15แล่น
โอ้ย
I'm recalling a teammate.
ควง
อ๋ออยู่ทางพี่ทัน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 
นับ ทันบ่
โอ้ย
ทัน
ทันทัน
Thanks.
ชึบ
มัน
นะ
โอ้โหเฉียดฉิวแห้ง
ต้องแบบนั้นแหละ
อีลาที่เดิมอีลา
เวลา สุดยอดดีว่ะ
เปรียวของเฮาอีลาเฮา
บ่ธรรมดาเดะ
อ๋อ
เอาว่าเอา
โอ้ยลุงหนูว่าหนูไม่กลับไปเก็บของหรอก
โย โย
นอนนอน
ทาง
ลุงเก็บเลย
ยังได้เท่
ทางมาเขียวมีเด้อครับทางมาเขียวมี
โอเคครับผม
มาเขียวมาเขียว
สร้างมายิงกันยังมีเปียดแท้อ้าว
อ๋อกองลุงหำอู้
ยิงแบบน้อยๆก็ได้
โทษทีอาจารย์มงเก็บกล้องนี่แล้วเมื่อ
เออ
กี้โทษที
I got supplies.
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับ
ผมนึกว่าผม
บอกมันเบิดแล้วนะ
นึกว่ากล้องมันลืมเบิ่งซื่อ
ผู้กองผู้กองเนี่ยผมผู้กอง
โอเคโอเค
อยู่ใต้เขาอยู่ใต้เขาผมจะเตะสักคอมัน
ชิดเลยบ่ จักตัวนี่อาจารย์
สวยค่ะ
ตัวเดียวติ
ตายแล้วบัด
น้องอยู่น้องอยู่ นอกอยู่นอกอยู่
วิ่งสิครับ วิ่งสิครับเหลือตัวเดียวไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับเอาเหลือตัวเดียวอีก
เบย
จัดไปตัวเดียว
ผมจะตายวงเลยครับตอนนี้ ผมจะตายวงแล้ว พันยาไปก่อน โอ้ชีวิตคืออนาถแต่ว่า
นั่งโกโจอยู่ในนี่ซะละ
เออ
โอ้ยอย่าฝ่าเป็นอย่างอย่าฝ่าเป็นอย่างเด้อ
Help!
โอ้ยบ่รอดเอ้ยอย่า
เออเรียบร้อย
โอ้ย
<laughs>
เอ
Help!
เฮ้อ
อ
พระเอก
เอ้า
เอ้ย
อยู่ไสครับอยู่ไส
อย่าเด้ออย่าเด้อตัวเดียวเด้อตัวเดียวเด้อ
หลังห้องน้ำหลังห้องน้ำผู้กองลงน้ำ
เอาให้ได้เด้อ เราได้แต่มอง
เอ้าอยู่ซื่อได้ฮึ
อยู่
หลังห้องน้ำเลยบ่ครับ
หลังเงื่อนอ่ะ แมนครับหลังเงื่อนหน่อยๆแมน
อ๋อหลังเนิน เฮ้ยระเบิด
หลัง
เฮ้ยระเบิด
เฮ้ย
โอ้มันเก่งดิมันเก่งดิมันดิ
มันเกียงมันเกียง
อีหลาอีหลาอีหลา
เก่งมันเก่ง
สวยอีหลาอีหลา
ค้ำไว้ค้ำไว้ สวย
สวยอีหลาอีหลาเรียอีหลา
เย้
อ๋อหูเราอยู่ไส
เฮ้ย
หูเราหูเราหูเรา
อีหลาเรียกใจลูกไงอีหลาไปยิงบอกอย่าไปยิงนะ
เอ้า
ตาย โอ้นอนเลย
<laughs> เราจะ เราตัดภาพไปหาพี่ไหเรียบร้อยฮะดอกนี้โอ้โห
โอ้ยเออ โอ้โห
โอ้ยมันนอนมันนอน
เขากลับมาแล
We are number one.
้ วโอ้นอนมันนอนมุมดีแห้งตัวละ
เลือดกาย เลือดกายลูกหำ
อุ้ยมุมดีเลยเด้ แต่มันยิงบ่ได้ สิ
We're the best.
เหลี่ยม เจอเหลี่ยมซิก
ทุเรศยังวะนี่เลือดกายลูกหำ
มุมดีมุมดี
อืม
เธอจากไป
มาเข้ามาอ้อม
พร้อมกับใจที่มันว่างเปล่า เจ็บปวดรวดร้าว
เต้นท่าเต้นท่าอันนี้
ต้องมาใกล้ๆกัน
เต้นท่านี้เต้นท่านี้
ต้องมาใกล้ๆมาใกล้ๆ
เต้นท่านี้ไหม
มาเลยมาเลยมาเลย
มาใกล้ๆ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 มาใกล้
เต้นท่าเขาซื้อไว้นะ
โอเคนี่นะ หนึ่งสองสาม
หันหน้านี่หันหน้ามาเนี่ย
อืม
อ๋อเจ็ดเจ็ด เอาไปยิงตัวนางโลกให้ยัง
เอามันคือบ่ติดตามวะ
ตัวกระติดตามกันนะ
มันคือบ่ติดตามวะ
ขยับไปไกลๆมู
เอาโอ้เอา
เอาเอาเอา
เอา เวียนกลับละวันเอา
เอาตายไปเดี๋ยว
เอา
ไปเซฟไปเดี๋ยว
นั่งเบิ่งก็ได้ดอก
เอา
นั่งเบิ่งหมู่นี่กัน
โอ้
โอ้มันบ่ขึ้นให้เลยมันตายเลยบ่ให้เต้นนำซุบ่มันไปบ่ได้นะ ชีวิตอับเฉา